ครับ มื้อนี้มาหาภารกิจใหม่เฮ็ดครับ ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นรนครับ หาอาชีพเสริมครับ นี่คืออาชีพใหม่ครับที่ผมอยากจะเฮ็ดครับ นั่นคือ โอ้ บ่ทันบอกดีกว่า ให้ทายครับว่ามันคืออิหยังครับ นี่ครับ วัสดุอุปกรณ์ครับ มีเหล็กครับ เหล็กฉากกับยิปซัมบอร์ด เฉลยให้ก็ได้ครับ มันคือบ่อจิ้งหรีดนั่นเองครับ อ้ายพี่เพิ่นมีความรู้ครับ ในการเฮ็ดบ่อ ก็เลยขอความอนุเคราะห์ลาวเฮ็ดให้ครับ นี่คือบ่อจิ้งหรีดนะครับ ลองเบิ่งกันครับ หนึ่งบ่อ กว้าง 120 ยาว 240 เซนนะครับ หน่วยเซนก็คือเมตร 20 กับ 2 เมตร 40 ครับ ลาวนี่เคยเฮ็ดมาแล้วครับ ลาวชื่อพี่อ้อนครับเนี่ย บ้านอยู่บ้านแดงสว่าง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิครับ ตำบลหยังคือพี่ หนองตูม คนมีความรู้ครับ ตะกี้เจ้าเลี้ยงจักบ่อ 24 นี่ครับ เราเคยเป็นเสี่ยฟาร์มจิ้งหรีดนะครับ แต่ว่าด้วยภาระหน้าที่ครับ ช่วงหนึ่งก็เลยบ่ได้เลี้ยง เลยเก็บบ่อไปขายมีบ่ ขายบ่อเก่าบ่ ฮะ
ขายเหล็ก
ขายเหล็ก ขายเศษเหล็กครับ โอ้ น่าเสียดายครับ มื้อนี้มื้อดีคืนดี คิดจั่งใดบ่ครับเนี่ย ลาวกลับมาเลี้ยงอีกแล้วครับ ตอนนี้ก็บ่อก็อยู่หลังบ้านแล้วพุ้นละ แต่ว่าผมก็สนใจครับ อยากสิลองเบิ่งครับ เราก็เลยให้ลาวนะครับ มาให้ความรู้แล้วก็ซอยที่เฮ็ดบ่อนะครับ ลองเบิ่งนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มกว่าๆ ครับ ยังบ่ทันกลับบ้านเลยครับเนี่ย หลังจากเลิกงานนี่ก็มานี่เลยครับ เลิกงานแล้วก็ออกมานี่เลย อ้ายลาวก็เฮ็ดถ่าแต่โดนแล้วล่ะ แต่ผมก็เพิ่งมานะครับ อุปกรณ์เรามีครับ ตอนนี้ลงทุนไปแล้ว 1,000 เท่าไหร่ฮะ <laughs> 1,005
1,500 บาท
บาท ใช่ไหมครับ 105 บาท 1,000 บ่แม่นไหม 1,005 บาท
เออ 1,500 บาท
105 บาทพร้อมติ
นะ
ผมก็ลืม <laughs> 1,105 บาท
1,005 บาทซื้อ
เอาเลยโอ้เนี่ย1,005 บาทครับ เราให้มา อันนี้1,005 บาทนี่คือเฉพาะค่าอุปกรณ์นะครับ ค่าแรงอีกต่างหากนะครับ นี่ครับเสียสละเวลามาเฮ็ดให้นะครับนะ มันเป็นผู้อื่นเพิ่นสิเฮ็ดให้บ่บุ ตอนนี้ฮอดขั้นตอนไหนแล้วครับ บ่ต้องบอกก็รู้ เชื่อม <laughs> เชื่อมโครงก่อนครับ ยิปซัมบอร์ดค่อยขึ้นทีหลังครับนี่ ยิปซัมบอร์ด5แผ่น เหล็กฉากแบบบางนะครับเหล็กฉากแบบบาง5เส้น เส้นละเท่าไหร่6 เมตร
120
เส้นละ120
120 บาท
120 บาทต่อเส้น5เส้นแม่นบ่
50
5เส้นเส้นละ120ครับ ยิปซัมบอร์ดแผ่นละ65 บาท นะครับ แล้วก็ลวดเชื่อมนี่บ่ได้รวมนะครับเรามี แต่ก็สิเปลืองค่าแนวอื่นครับเครื่องดื่มครับนี่น้ำเก๊กฮวยครับ ให้พี่เรามากิน สร้างได้ครับนี่เราเฮ็ดมาแล้วได้24บ่อ มื้อนี้ก็ให้เราเฮ็ดให้ครับ ที่เฮ็ดมื้อนี้บ่แม่นหยังเดะครับ ผมสิไปเอาพันธุ์ จิ้งหรีด นะครับอีก สิ้นเดือนท่านว่าเพิ่นว่า สิ้นเดือนรอบไข่มัน นะครับ อ้ายพี่อยู่ทางบ้านพุ่นละทางกาฬสินธุ์พุ่นละเราไปได้เมียทางพุ่นเรา สิเอาไข่จิ้งหรีดมาให้ นะครับ เดี๋ยวค่าแรงค่อยว่ากันครับเดี๋ยว ค่าอุปกรณ์ค่าสร้าง จั่งใด ค่อยตกลงกันอีกเทื่อหนึ่ง <laughs> นะครับ ครับบัดนี้มาเบิ่งขั้นตอนและวิธีการทำ แล้วก็เหตุผล นะครับว่าเป็นหยังต้องใช้บ่อขนาดนี้ อัน ขอเหตุผลนะครับว่าเป็นหยังต้องเฮ็ดบ่อขนาด กว้าง120ยาว240เซน
มันลงตัวพอดีครับกับแผ่นยิปซัมบอร์ด
อ๋อยิปซัมบอร์ดพอดี
ห้าแผ่นแม่น เหล็ก
ทั่วไปเขาเฮ็ดแบบนี้บ่
บ่เฮ็ดแบบนี้ครับส่วนน้อยครับ
ส่วนน้อย
แม่น
เอาเฮ็ดใหญ่กว่านี้ได้บ่ครับ
เฮ็ดใหญ่กว่านี้บ่ได้ครับ
เอ้า
เฮ็ดใหญ่กว่านี้มันดูแลยากนะครับ
อ๋อดูแลยากแต่ถ้าผมไปเห็นนั่นเขาเฮ็ดบ่อยาวๆของเขาคือดูแลได้หนิ
อืม อันนั้น อันนั้นสำหรับบ่อปูนครับ
อ๋อ
เราสิเอาจั่งใดก็ได้
เอาบ่อปูนก็ได้แม่นบ่ครับ
แม่น ถ้าเราเอาบ่อเหล็กแบบนี้เราสามารถเคลื่อนย้ายได้
ครับผม
ครับ
เอาง่ายๆคือสำหรับมือใหม่
แม่น
มือใหม่เอาส่ำนี้ก็พอ ครับผม นะครับนี่คือ สำหรับขั้นตอน วิธีการทำ จำเป็นบ่ครับต้องใช้เหล็กฉากหลายเส้น
อืม
ที่ 5 เส้นนี่คือมันพอดีแม่นบ่ครับ
5 เซนนี่พอดีครับพอดี
พอดี เราว่าพอดีเด้ครับ เราเคยเฮ็ดมาแล้วเนาะ เราอย่าเถียงเพิ่น
ถ้า 4 เซนมันก็น้อยโพด
4 เส้นน้อยโพด เชื่อเลาโลด เลาเป็นคนเฮ็ด <laughs> นะครับ เดี๋ยวอันนี้มาเฮ็ดอยู่ภูเขียวเด้อครับ แต่ผมเอาไปเลี้ยงอยู่บ้านแท่น บ้านเต่าพู้นล่ะครับ ตำบลบ้านเต่า อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ แต่ว่าสิเอารถมาใส่เอา มื้อนี้ให้ เลาเฮ็ดให้อยู่พี้ คันสิให้เลาไปเฮ็ดอยู่พู้นผมบ่มีเครื่องมือครับ คันสิไปยากหาอีกครับ เลามีเครื่องมืออยู่บ้าน เลาก็บ่อยากให้เลาลำบากต้องขนย้ายครับ เดี๋ยวผมมีหน้าที่มาขนย้ายอย่างเดียว ยกไปเป็นบ่อเลย ให้เลาเชื่อมแล้วก่อน คันบ่เลี้ยงจิ้งหรีดได้บ่ครับ
หืม
เอาไปเลี้ยงหยังได้อีก <laughs>
เลี้ยงไก่น้อยแล้ว
เลี้ยงไก่น้อย โอ้ อันนั้นคืออาชีพต่อไปครับ <laughs> ถ้าเกิดจิ้งหรีดบ่รุ่งก็ไก่น้อยแหละครับ นี่ครับ เชื่อมโดยที่บ่ใส่หน้ากากครับ เคยเห็นบ่ครับ มื้ออื่นครับหน้าลอกเบิดครับเนี่ย มีแต่อาร์กอนเนี่ยนะครับ ควันมัน อาชีพเสริมเราครับ เราคนหลายอาชีพครับ บ้านเรา ป้ายอยู่หน้าบ้านเราว่าไทนาฟาร์ม ฟาร์มมีเบิดซุอย่างครับ แต่กี้เลาเลี้ยงหนู เซาเลี้ยงเพราะว่าเหลือโตนมันพะนะ เลาว่า เหลือโตนหนู <laughs> บ่อยากฆ่ามัน ตอนนี้เลาหันมาเลี้ยงจิ้งหรีดอีกแล้วครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะครับ จิ้งหรีดเลาเป็นจั่งใด ครับ ตอนนี้โครงก็เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปคือใส่ยิปซัมบอร์ดครับ เสร็จเรียบร้อยนี่ ยิปซัมบอร์ดก็พร้อมแล้ว ตัวยิงซิลิโคนก็พร้อม ซิลิโคนพร้อมครับ ตัวเชื่อมเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนต่อไปกันเลยครับ ครับ ขั้นต่อมาครับ นี่ครับ ใส่กระเบื้องนะครับ ใส่ยิปซัมบอร์ดครับ มันพอดีครับ ที่เราบอกว่าที่เลือกใส่ยิปซัมบอร์ด เอ้ย ที่เลือกเฮ็ดบ่อขนาดเท่านี้ก็เพราะมันพอดีกับแผ่นครับ ก็แม่นความเลาครับเนี่ย ปั๊บ ปั๊บ เฮ็ดมือเดียวก็แล้วเด้อ กำลังเล็มครับ เบิ่งบ้านเราดูล่ะครับ มอไซค์จะแม่นหลายๆ อันนี้ช่วงนี้ก็ประกอบยิปซัมบอร์ดครับ ประกอบอีกทางหนึ่งครับ ก็สิได้แต่ละข้างครับ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเยอะแยะ ถ้าเฮ็ดขาย ขายบ่อเท่าใดดีพี่ ถ้าสิเฮ็ดขาย ขายบ่อเท่าใด
สิเฮ็ดขาย ขายบ่อละ 1,500
<laughs> 1,500 ผมว่าเกินนะ ประมาณ 2,000 เนาะ ผู้ใดสนใจได้ครับ บ่อละ 2,000 เอาเฮ็ดให้ ก็สิได้กับค่ำมืดเด้อครับเนี่ย เฮ็ดแต่ 5 โมงแลง ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มครึ่งครับ
ตัวนี้มันเดียว
จะเก็บรายละเอียดเลยครับ เข้าบ่ได้ก็หนีบออก นี่นะครับ สุดท้ายแล้วครับ ด้านสุดท้ายแล้ว ประกอบเข้าครับ เบิ่งครับ นี่เป็นบ่อครับ แต่ก็ยังเหลือขั้นตอนสุดท้ายครับ ยิงซิลิโคน เพิ่นซิลิโคนเลยเนาะ ด้านสุดท้ายก็จะได้บ่อขนาดกว้าง 120 ยาว 240 เซนนะครับ กว้างเมตร 20 กับยาว 2 เมตร 40 ครับ เราเฮ็ดงานละเอียดครับ แผนกยัดเยียด <laughs> เป็นอีกทีหนึ่งครับนี่ครับ บ่อ เลี้ยงจิ้งหรีดครับ ถ้าเลี้ยงบ่ได้ก็ไปเลี้ยงอย่างอื่นครับนี่ สวยงามครับ นี่ลงทุน ถ้ายังไม่รวมค่าแรงก็ 1,005 บาท นะครับ
อ๋อครับเลย
กำลังหาวิธีใส่อยู่ครับ
อันนั้นรวม อันนี้รวมต้องเอาเส้น
สลับทาง แก้ปัญหาครับ ฝั่งนี้มันรวม เราจะไปใส่ฝั่งพุ่นครับ ไม่ต้องห่วงครับสุดท้ายก็ต้องย้ายอยู่แล้วครับ รวมฝั่งนี้แต่ไปใส่ฝั่งนั้นแน่น <laughs> ต้องค่อยๆใส่เลยครับ ยัดเยียดมันไหลมันจะแตกครับ ค่อยๆเฮ็ดไป ฮะ
นี่ว่าซื้อได้พอดี
ฝั่งนี้ โล่งครับต้องรอแผ่นนั้น ก็ใส่ฝั่งนั้นให้มันแล้วกัน พอดีวะ พอดีเลยครับ ยัดเยียดครับ <laughs> ยัดเยียดเลยมันเข้ากัน เอาอันนั้นมาใส่ฝั่งนี้ไปเนี่ยครับ มาตรฐานนี่เลยเรา และด้านสุดท้ายจริงๆด้านสุดท้ายแล้วจริงๆ ฝั่งนั้นฝั่งนี้มันบ่ทอกันครับ นี่ มันลอยพี่ ดันลง โอเค มีฮูแหน่บ่เป็นหยังครับ ท้ายก็ต้องยาแนว ขั้นตอนสุดท้ายครับ ยาแนว กาวซิลิโคนครับ วิธีการครับ ผมลองแล้วครับ เบิ่งมือผม <laughs> บ่มีฝีมือครับ นี่นะครับ ขั้นตอนการยาแนว ยาแนวเพื่อหยังครับ ยาแนว
เพื่อ อิหยัง เชื่อมต่อกระเบื้อง แผ่นยิปซัม
ประโยชน์คือ
แผ่น
ยามมันโตน้อยๆ แม่นบ่ครับ
แม่น
มันสิได้บ่ออกครับ ก็สอบถามรายละเอียดแล้วมาพอสมควรแล้วครับ นะครับ ยาแนวเพื่อไม่ให้ คือจิ้งหรีดเนี่ย ถ้ามันตัวน้อยๆ มันสิซ้ำมดนี่นะครับ ฮูน้อยๆ ถ้ามีฮูให้มันออกได้มันก็สิออกครับ ยาแนวก็บ่ให้มันออกแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับบ่อจิ้งหรีดนะครับ นี่คือกำลังเก็บรายละเอียดครับ ครับผม เบิ่งสภาพมันเต็มๆ ยาแนวเรียบร้อยครับ สวยงาม อันนี้บ่อเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับ จั่งใดก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ ติดตามตอนต่อไปอีกครับว่า ตอนเอาไปเลี้ยงแล้วสิเป็นจั่งใดต่อ จะได้ถ่ายมาให้เบิ่งกันครับ สวัสดีครับ